สวัสดีครับ ผมช่างเป้จากร้าน Smile I T Service นะครับ วันนี้มีเครื่อง MacBook นะครับ เป็นตัว สิบสาม นิ้วนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด Non Touch Bar นะครับรุ่นนี้จะไม่มี Touch Bar ด้านบนนะครับ อาการที่มาก็จะเป็นอาการเปิดไม่ติดนะครับ แล้วก็ชาร์จไฟไม่เข้าด้วยนะครับ เวลาเราเปิดเครื่องเนี่ย trackpad มันจะต้องสั่นนะครับ แต่ว่าของเครื่องตัวนี้เนี่ยชาร์จแบตไปแล้วเครื่องก็ไม่สั่นไม่ทำงานเลยนะครับ เนื่องจากระบบชุดไฟนะครับ ที่เป็นชุดไฟหลักมัน มี จุดที่มันช็อตอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมนบอร์ดนะครับของเครื่องรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น เอ หนึ่งเจ็ดศูนย์แปด นะครับ Non Touch Bar ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ อาการที่มาก็จะเป็นเปิดไม่ติดนะครับ ตัวระบบชุดไฟหลักนะครับ หรือก็คือชุด พี พี Bus นั่นเองนะครับ ที่มีอาการช็อต ตัวชุด พี พี Bus เนี่ยก็จะเป็นชุดที่จะทำการจ่ายให้กับ V-Core ต่างๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ซี พี ยู นะครับ เรื่องของ Speaker นะครับ หรือระบบอื่นๆที่ ต้องใช้ไฟสูงเลี้ยงนะครับ ซึ่งไฟตรงนี้เนี่ยมันเกิดการช็อตนะครับทำให้เครื่องเนี่ยมันเปิดไม่ติด วิธีการแก้ไขนะครับ เราก็ต้องทำการหานะครับว่า อุปกรณ์นะครับ ตัวไหนที่มันทำให้ระบบ ลายไฟนี้เนี่ยมันเกิดการช็อตนะครับ อย่างอันนี้ผมก็จะไปเจอในส่วนของตัวชุดที่เป็นชุด speaker นะครับ หรือลายไฟที่จะเข้าไปเลี้ยงตัวลำโพงเนี่ยมันช็อต เลยทำให้ไฟจากกาวนะครับ กาวก็พวกรูน็อตพวกนี้นะครับ ตีย้อนกลับมาเข้ามา ตัวชุด พี พี Bus นั่นเองนะครับ อันนี้ก็แก้ไขเรียบร้อยนะครับ เครื่อง กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือแบตเตอรี่นะครับ ขึ้น service นะครับ ก็ อาจจะทำให้แบตลดเร็วนะครับ หรือแย่ที่สุดเลยก็แบตใช้งานไม่ได้นะครับ อย่างของเครื่องนี้ก็ทำให้แบตลดเร็วนะครับ ก็ แบตจะเก็บไฟได้ไม่นานนะครับ แต่เครื่องก็เปิดติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับผม โอเค ขอสรุปไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าลูกค้ามีเครื่องเปิดไม่ติดก็ ส่งรุ่นเข้ามาให้ทางร้านประเมินดูก่อนก็ได้นะครับ หรือจะ walk in เข้ามาที่หน้าร้านเลยก็ได้ครับ ทางร้านมีทั้งหมด สิบ สาขาด้วยกันนะครับ สามารถเข้าไปดูตำแหน่งหน้าร้านบนหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ